Naik gapo? Ngak, naik gapo ngak, ngak, ngak ของเล่น banyok ngak, ngak. Ngak ado naik gapo noh? Kito tengok, kito tengok.
อุ้ย ก็มาประกวดกัน พูดอย่างนี้ปุ๊บคนจะร้อง
Ngak ของเล่น je banyok ngak.
กติกาที่อื่นเนี่ยเขาก็จะทักว่าน้ำเสียงจะต้องไพเราะ อักขระต้องชัดเจน ร้องเสียงต้องเพราะ กติกาที่นี่ต้องบอกว่าที่พูดมาเมื่อกี้คือ
จับไปเลย เอากติกาอะไรคะ
Ing.
กติกาที่นี่ไม่ยากครับ เพียงแค่กล้าที่จะมาร้อง
โอ้ ข้อเดียวง่ายๆ กล้ามาแล้วร้องให้จบเพลง คนฟังไม่ฟังไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ขอให้จบเพลง จะดำน้ำ จะมุด จะตีลัง
ได้หมด จะท่าฟรีสไตล์
Ngak, ime ของเล่น ngak, ngak. Ngak, ime ของเล่น ngak, ngak, ngak.
Gift voucher นะ จากสมาคมธุรกิจอาหาร
นี่
นี่เดี๋ยวมอบให้ด้วยนะ อาจจะเป็นน้ำดื่มตามที่
แก้เจ็บคอ ร้องนานไปหน่อย
สนุกมาก สนุกที่คือว่าแต่ละคนเขาจะไม่ยอมเลย พอขึ้นมาบนเวที เอาจริงอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะ ใครจำเนื้อไม่ได้ เรามีทีวี
อ๋อ
60 นิ้วตั้งอยู่ตรงนี้
เรามีเนื้อคาราโอเกะ
มีเนื้อเรียบร้อยนะ
ก็อ่ะ ใครที่เล็งๆ ไว้แล้วก็
มึนแล้วเนี่ย
เข้ามาหลายคืนแล้ว
ครับผม
ไปซ้อม
จะเลือกอันไหนดี ตะกี้สั่งให้มิมา พอมิมาแล้วไม่เล่น
ในช่วงของการแข่งขันร้องเพลงคาราโอเกะ